สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ หรือแป๊บแป๊บ Channel นั่นเอง เย้นะคะ วันนี้ฝ้ายก็อยู่กับเกม Pixel Painter นะคะ เป็น EP ที่ 2 นะ ก็ฝ้ายกะจะทำ3-4 EP นะคะแต่อาจจะไม่ได้ทำเยอะนะ แต่ว่า EP นี้นะคะฝ้ายก็จะไม่ได้มากับการเล่นนะคะ แต่ฝ้ายจะมากัน คือคล้ายๆแบบ เหมือน มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแต่เราก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะเราก็กดไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะดูโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ เราก็สามารถกดที่นี่เฉลียงนะคะ ก็สามารถดูได้นะ ก็นี่นะคะ เริ่มกับการ เอ้ยจาม ก็มากับการรีวิวภาพของตัวเองนะคะ ภาพแรก นะฝ้ายก็ได้มาหนึ่งดวงนะคะก็วาดไม่ค่อยสวยนะ ต่อไปก็เป็นพระ ไม่มีใครให้เลยนะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ตรงนี้เราสามารถลบได้นะ แต่ว่าฝ้ายจะไม่ลบ แล้วก็นี่พิพิธภัณฑ์จำทุกคนก็น่าจะจำกันได้นะคะใครยังไม่ได้ดูนะคะกดเลย อย่าลืมนะคะ ไปดูเลยนะ คลิปที่ 21 นะคะ ก็ อาจจะทำแบบ ไม่เป็นนะ ก็ ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะคะในคลิป แล้วก็ต่อไปก็นี่ค่ะเป็นเพลงฝ้ายก็ทำเป็นแบบ เป็นเครื่องเล่นเพลงนะคะ ได้มา6หัวใจนะคะ แล้วก็ ฝ้ายก็เลยชนะนะ อันนี้ฝ้ายก็ชนะ ก็โอ้โหนี่นะคะกะลาสี จริงๆแล้วนะคะไอ้หมวดกะลาสีนะเครื่องของฝ้ายนะ โจทย์หัวข้อความรักนะคะอันนี้ฝ้ายจำได้เลยฝ้ายก็เลย ได้มาแล้ว8หัวใจ นี่แล้วก็นักเลง ฝ้ายไม่ได้เขียนเขาว่าหาเรื่องเลยนะคะ ก็ได้มา3หัวใจนะคะ แล้วก็นี่หมีแพนด้าได้มา7เลยก็ชนะนะคะ ส่วนนก นี่ฝ้ายก็วาดแบบ ไม่ไหว ฉันจะฆ่าแก แป๊บนึงนะคะ ก็เมื่อกี้ฝ้ายเพื่อนช่างโทรมานะคะนี่ฮีโร่ นี่นะคะ ก็ไปมาโอ้โห แล้วก็นี่ค่ะคุณหมอก็ไปก็พยายามเลือก ของเล่นนะคะวาดยากมาก แต่ว่าก็ อันนี้ก็ตำรวจได้มา10ดวงนะคะก็เป็นเพลงให้ ก็ นักกีฬานี่ฝ้ายทำเป็น ก็ ฝ้ายวาดแบบ ฉันแบบเป็น ได้มาสองดวง น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ต่อไปพายนะคะ ได้มาสามดวงนะคะ อันนี้ก็ฝ้ายรู้สึกว่าพายน่าจะเป็นอะไรที่ ไล่สีได้ดีที่สุดนะคะ ตั้งแต่โปรไฟล์ก่อนๆนะ ก็ ที่ฉันชอบนะคะฝ้ายวาดเป็นแมวนะ เกาะอยู่บนกำลังนั่งอยู่บนต้นไม้ดูพระจันทร์นะคะได้มา17ดวงกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ มนุษย์หิมะฝ้ายยังไม่ทันได้วาดแขนเลยนะคะฝ้ายวาดไม่ทันแต่ แล้วก็นี่นะคะ ต่างดาวนะคะฝ้ายก็เป็นวาดมนุษย์ต่างดาวโอมีโลกมีโอ้โหดาวสารพัดนะคะ ก็ได้ มา9ดวงเลยนะคะ เมื่อกี้17ดวงอันนี้ได้19ดวงนะคะฝ้าย ก็คือ1,000ฝ้ายก็วาดไปมีทอง1,000ตันนะคะ แล้วก็1,000แบบ ไล่แบบคล้ายๆสายรุ้งนะคะ แล้วก็แบงค์1,000นะ ก็ได้มา5ดวงนะคะ แล้วก็การหมุนรอบฝ้ายยังไม่ได้วาดแบบ คือไม่เสร็จเลยนะคะ ยังขาดตรงนี้ขาวๆนะ แต่ก็ได้มา9ดวงนะคะ แล้วก็ กาฝ้ายยังวาดไม่เจ็ด <laughs> ยังวาดไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ได้มา4ดวงนะคะ ตุ้ย เอ้ย อะไรตุ้ย ฝ้ายก็เลยเขียนคำว่าคือ อันนี้ฝ้ายลบไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค เงอะ โอ้โห นะคะ อันนี้ก็การรบนะคะฝ้ายได้มา10ดวง ไม่มีใครโหวตให้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะฮอกกี้ฝ้ายก็ชนะเหมือนกันนะ ได้7ดวงนะคะ แล้วก็เรือในทะเล อันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อเติมอะไร เสร็จสิ้นนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ ได้มา4ดวง แล้วก็ เรือในทะเลนี่นะคะฝ้ายยังวาดไม่เสร็จทีเลยนะคะ ยังระบายไม่เสร็จเลย คือวาดเสร็จแล้วก็ยังระบายไม่เสร็จนะคะ ได้มา3ดวงเลย แล้วก็ ยังวาดไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ เข็มต้องเพิ่มอะไรเล็กน้อยนะ แล้วก็ยังลงสีไม่เสร็จนะ ก็ได้มา8ดวงเลยนะคะ แล้วก็บาสเกตบอลนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นอัปเดตแล้วฝ้ายก็เลย นะคะ แต่ว่า ฝ้ายคิดว่าฝ้ายไม่แน่ใจ ว่าได้มา8ดวงนะคะ แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้ฝ้ายหลุดนะคะ อันนี้ฝ้ายเด้ง เดี๋ยวลบก่อน นี่ถังหัวใจ เอ้ย ถ่ายหัวใจอะไรถังใส่ นะคะปืนฉีดน้ำยังวาดไม่ทันเสร็จเลยนะ หัวเด็กยังไม่มีหน้าเป็น Slender Man เลยนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้ลงสีอะไรเลยนะคะ ก็ได้มา2ดวง แล้วก็หมวก ดาวรีบระยับสีดำๆ <laughs> ทั้งหลาย <laughs> ก็ได้มา แปดนะคะ อันนี้ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายภูมิใจมากนะคะ ก็ ว่าเป็นแบบคล้ายๆ stickman แต่ว่าแบบเป็น stickman ที่มีเสื้อผ้า ส่วนขาวๆนะคะ ยังไม่ได้ระบายพื้นหลังเลยนะคะ ได้มา3ดวง แต่ฝ้ายรู้สึกว่า กาศ เซน แล้วก็นี่มังกรไฟได้มา 16 ดวงนะคะ แล้วก็เรือในทะเลทรายนะคะ ไม่มีใครให้ ฝ้ายทำเป็นแบบเรือหักอะไรแบบนั้นนะ ได้มา0ดวงนะคะ อันนี้หมูบิน <laughs> ว่าได้มา14นะคะ ไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่านะ อันนี้ก็ปืนพกนะคะ ได้มา0เหมือนกันนะ แบบอันนี้แบบคืออะไรที่เต็มที่นะคะ ได้0หมดเลย 007นะคะ หรือว่าเจมส์บอนด์เองนะคะฝ้ายก็ได้มา10ดวง แล้วก็ฝ้ายชนะนะคะ แล้วก็คุณหมอ ยังไม่ทันระบายสีเสร็จเลยนะคะ คุณหมอหัวขาวมากนะคะ ก็แก่แล้ว <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ระบายสีเนื้อนะคะ ที่ มือนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกโป่งนะคะ ก็วาดสีสันมากแต่ก็นะ อันนี้นะคะ ลูกโป่งเหมือนกันนะ แต่ว่าได้มา0ดวงนะคะ เราก็วาดแบบรักใครแบบนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็กอล์ฟได้มา10ดวงนะคะ ยังระบายไม่เสร็จเลยนะคะ ระบายเสร็จแล้วได้0ยังระบายไม่เสร็จเลยได้10โจทย์ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เทียบกันไม่ค่อยได้ นี่ก็แมวนะ เป็นแมวแบบคล้ายๆนะคะ คือว่าก็ได้มา7ดวงนะคะ แล้วก็แมวเหมือนกันนะ ก็ได้มา10ดวง นะคะผลงานที่สวยที่สุดก็คือ แล้วนะคะได้19ดวง ก็ผลไม้ได้8ดวงนะคะ เสรีภาพนะคะ อันมีเป็นว่าธงเสรีภาพนะคะ แล้วก็ ใส่อะไรนะมงกุฎนะคะ ที่มีแบบเป็นแขกเป็ด ก็คือสูตรได้ นี่ก็มงกุฎเสรีภาพนะคะ แล้วก็ เหมือนว่าถือธงสภาอะไรนะ เสรีภาพเหมือนกันนะคะในอันนี้ได้สองอันนี้ได้เหมือนกันนะ ก็สนุก ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนั้นคนเยอะหรือเปล่านะ ถ้าคนเยอะก็อาจจะได้เยอะนะคะ10ดวงนะคะ แล้วก็ทะเลไฟได้22ดวงเลยนะคะ ฝันร้ายก็ได้20ดวงนะคะ ความอมตะไม่มีใครให้เลยนะคะ มองจากหน้าต่างนะคะ ไฟได้18ดวงค่ะ แล้วก็ช้าง20ดวงเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเมื่อกี้เกี่ยวได้เท่าไหร่นะ27โอ้โห นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ฝ้ายชนะนะช้าง ปรุงอาหารนะคะ ได้16ดวง แล้วก็รสเย็นชนะ แล้วก็รสเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ได้11ดวง แต่ครั้งนี้ไม่ชนะนะ วันฮาโลวีนได้5ดวงนะคะ ยังระบายไม่เสร็จเลยนะ ยังไม่ทันได้คือวาดไม่เป็นตัวนะคะ ที่เห็นดำๆตรงนี้คือแม่มดนะ ยังไม่ได้ระบายดินแล้วก็อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้วาดเมฆนะคะ ก็เลยได้แค่2 อันนี้ก็นกเหมือนกันนะคะ โอ้ มาแบบเต็มที่มากได้ 0 ดวง รถแท็กซี่นะคะฝ้ายพยายามจะวาดที่ภูเขาไฟฟูจินะ เจไดฝ้ายได้ 10 ดวงนะคะ แล้วก็เขาเจไดคืออะไรพอฝ้ายมา search ดูนะ คือแบบ แบบนั้นนะคะ ดูเรื่องแบบพวกนี้ฝ้ายก็ไปเจอแล้วตัวละครที่ชื่อว่าเจไดด้วยนะคะ แล้วก็เทวดายังระบายสีไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ได้ 0เทวดาเหมือนกัน <laughs> ได้ 0อันนี้ความสุขนะคะฝ้ายได้ 15แล้วก็ปลาฉลามได้ 6นะคะ ปลาฉลามอีกรอบนึงนะคะได้ก็โรคได้ 18นะคะ คนขายเนื้อได้ 9แล้ว นะคะมีเนื้อปลาเนื้อหมูอะไรนั้นนะ แล้วก็ตุดนะคะฝ้ายได้ 7แล้วก็ ตุดอีกรอบหนึ่งอันนี้ยัง นะคะก็ได้ 4อันนี้ก็ซุปเปอร์ฮีโร่ไม่มีใครให้เลยนะคะ แล้วก็ไก่ได้ 4นะคะ แล้วก็ขี้เมาไม่ได้ กีตาร์ได้ 2นะคะ แล้วก็มีดได้ 22กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็แอปเปิลนะคะได้ 4ก็ไม่ได้ชนะนะ มันเหมือนแอปเปิลเน่ามากเลย แล้วก็พังโยกนะคะ ใครรู้ว่าพังโยกมันเป็นแบบคล้ายๆยี่ห้อของรองเท้าอะไรประมาณนั้นป้าก็เลยว่ามานะคะ ก็เลยได้ 8 ดวง ฝ้ายไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่านะ ก็อเมริกาฝ้ายได้ 9นะ ก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะคะว่าชนะหรือเปล่ารัสเซียได้ 15แต่ฝ้ายรู้ว่าฝ้ายไม่ชนะนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์ฝ้ายชนะ 14ดวงแล้วก็ แฮร์รี่พอตเตอร์อีกรอบนึงนะคะได้ 12 ดวง แคทนะคะฝ้ายไปถาม คนในเซิร์ฟนะคะว่ามันคืออะไรก็ แมวแสนรู้นะคะฝ้ายก็เลยยังว่าไม่เสร็จเลยได้แค่4ดวงนะคะ แล้วก็แพ็คแมนฝ้ายก็ชนะเหมือนกันนะคะฝ้ายได้ 9 ดวงนะคะแล้วก็ระเบิดใช้ ก็ระเบิดได้0เลยนะคะ เสาพาร์คนะคะที่เราวาดไปคลิปที่แล้วนะก็ได้ 6 ดวงนะคะ นรกได้ 4 ดวงนะคะ การถ่ายภาพก็ได้ 6นะคะ ยังระบายไม่เสร็จเลย แล้วก็เลโก้อันนี้ฝ้ายชนะคือฝ้ายได้เพียง6ดวงแต่ว่าฝ้ายชนะนะคะ เพื่อน ฝ้ายเขียนว่าคิดถึงนะแต่ว่าคือแบบ เหมือนว่าเราคิดถึงกันไม่ใช่แบบ ว่าคือเป็นรุ่นน้องที่เล่นด้วยกันบ่อยมากนะคะก็ได้4ดวงฝ้ายก็เลยเขียนว่าคิดถึงนะ แล้วก็ม้าขนาดเล็กนะคะ0ฝ้ายกำลังจะวาด Twilight นะคะในเรื่อง My Little Pony นะคะแต่ว่า ไม่ทันเลยนะคะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะวาดยากเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องระบายสีสลับนะคะก็ระบายไม่ทัน นกหิมะนะคะได้4ดวง พระเจ้านะคะฝ้ายได้7ดวงฝ้ายชนะนะคะแล้วก็มนุษย์ล่องหนฝ้ายได้15ดวงนะคะ แล้วก็อาวุธนะคะได้8ดว แล้วก็เรียว ชนะนะคะ แล้วก็กระเทย ไม่ชนะอยู่ดีนะคะ ได้6ดวง นักร้องยังระบายไม่ สาวที่น่ากลัวจากได้9ดวงนะคะ แต่ว่าไม่ชนะ สาวที่น่ากลัวจากเหมือนกัน แต่ว่าไฟได้แค่5ดวงนะคะ ปีศาจ ดวงนะคะ แล้วก็แมงมุมได้8ดวงนะคะฝ้ายคิดว่า น่าจะชนะหรือเปล่านะฝ้ายจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ แมงมุมอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นฉบับเก่ามากเลยนะคะได้6ดวง แล้วก็แค่ฝ้ายไม่รู้คืออะไรนะคะ ฝ้ายเขียนอย่างนั้นแล้วก็ได้1ดวงนะคะ เวทมนต์ฝ้ายชนะนะคะฝ้ายได้8ดวงแล้ว แต่ว่าฝ้ายได้3ดวง แตงโมฝ้ายได้0นะ แล้วพลเมืองที่เราวาดไปคลิปที่แล้วนะคะน่ะก็ได้ ดอกทานตะวันได้7เหมือนกันนะแล้วก็7ดวงกันเลยทีเดียวนะคะก็เท่ากับสนุกที่ได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เจ้าหญิงเหมือนกันนะคะแต่ มีความแตกต่างกันมาก อันนี้ยังไม่รู้ว่า นะคะได้18จำไม่ได้ว่าชนะ สุสานได้13นี่ฝ้ายชนะนะแล้วก็นางเงือกน้อยนะคะได้10ไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่านะ แล้วก็พีระมิดนะคะได้3ไม่ชนะนะแล้วก็ปาโลมาได้14นะแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงฝ้ายก็เลยเขียนว่าเต็มที่แหละได้0นะคะแต่ว่ารุ่นน้อง เพื่อนที่ดีที่สุดของ ฝ้ายก็เลยเขียนว่ารักเพื่อนนะเออนั้นนะคะก็เลยได้8จริงๆแล้วฝ้าย แล้วก็ ไปโปเกมอนฝ้ายมีผลงานเยอะมาก กลับมา นะคะมีเยอะมาก ลาไปก่อน สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะ มีอะไรนะคะอยากพูดคุย พร้อม ยังไงก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ บาย